สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Win-Fern Channel Fun ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวว่ามันฝรั่งยี่ห้อไหนอร่อยที่สุดค่ะ เราสุ่มมา 6 ยี่ห้อนะคะ เราเรียงตามราคานะคะ ยี่ห้อแรก Fresh เป็นรสเนื้อซี่โครงย่าง
เนื้อซี่โครงย่าง ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศส
ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศส อันดับที่ 2 ก็คือ Ceres เป็นรสชีสนะคะ
ชีส
ผลิตที่ประเทศสเปน
สเป นอันดับที่
แล้วก็ที่ 3 Tins
3 ทิน รส original
รส original นะคะ
ผลิตที่ออสเตรเลียนะครับ
ผลิตที่ออสเตรเลีย อันดับที่ 4 The Real ผลิตที่รสไก่ รส chicken ผลิตที่ประเทศออสเตรเลียเหมือนกัน
มันคือรสไก่ ออสเตรเลีย อันดับที่ 5 เทโล
เทโร่ รส original
ผลิตที่ประเทศมาเลเซีย
เป็นรส
เป็นแบรนด์เกาหลี
original นะคะ
อันสุดท้ายคามาจูโร่ รส hot chili ผลิตที่ประเทศไทยแบรนด์ญี่ปุ่น งั้นเราก็เริ่มมาชิมอันแรกกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราเทนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ยี่ห้อเฟรช
เบรก
เทใส่อันนี้
กิน อันนี้
โอ้ยเยอะเกินไปแล้ว
รสเนื้อย่างขอชิมหน่อย
เค็ม
อร่อย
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 อร่อย ดู มันแบบดูกลิ่นเนย มีกลิ่นเนย
มันกินเหมือนกินเนื้อเลยอะ เนื้อวัว
มันมีกลิ่นเนื้อแล้วก็มีกลิ่น เนยหอม
เหมือนเนื้อซี่โครงย่าง
กรอบมาก กรอบมากเนี่ย อันดับที่สอง
เดี๋ยวมากินนี่ก่อน
โอเค อร่อย โอเค
อ้าว
อันดับที่สอง อันนี้แล้วกัน โอ้ยเยอะเกินไปไหมพี่ โอเค ชิมเลย กลิ่นชีสมาแรงมาก
เฮ้ยมาแรง
มันแบบหวาน
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นมันฝรั่งปกติ ชีสเยอะมาก
มันแบบกลิ่นชีสขึ้นมาแบบ ก็มีหวานอ่ะ
ชีสอะ
เอาน้ำมากินก่อน
ชีสเต็มๆเลยอะ
อันดับที่สามกิน
ต่อไป ทีหนึ่ง
แกะเลย โอเคแค่นี้ก่อน โอ้ยหกเต็มพื้นเลย เราชิม
อร่อย
อันนี้อร่อย กรอบมาก มีความเค็มพอดีอร่อย
เมื่อเคี้ยวไปนานมันจะรู้สึกหวาน
ใช่แต่มันอร่อย อร่อย อันดับที่ 4 The Real โอเคแค่นี้ก่อนไหม โชว์ให้ทุกคนดู
อันนี้ชิ้นจะหนากว่า
โชว์จ้าโชว์ นี่หน้าตาเนื้อเที่ยวหนา
ชิ้นหนา
โอเค ชิ้นหนาแต่ว่ามัน
ไก่ เหมือนไก่
เหมือนไก่ใน FC
ไก่
อร่อยมาก อร่อยใช้หน่อยอันนี้อร่อย เหมือนไก่มาก ว่าบอกแล้วว่าเป็นรสชิคเก้นเหมือนไก่มาก
มีออริกาโน่ให้ด้วย
อันดับที่ 5 เฮโร่
รสอะไรจำไม่ได้
แกะ รส original อุ๊ยส่วนใหญ่จะมีแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อู้
แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหยิบขึ้นมา อันนี้ก็อร่อย มีความหวาน
หั่นจะหนากว่า
อร่อย เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ
เราเอากลับมาเพื่อกิน
โอเค มันมีความอร่อย
อร่อย
ต่อไป ฮามาอุโร่
เผ็ดมาก
ชิ้นแบบสีแดงมากนี่ เดี๋ยว ขอลองชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าชิ้นเล็กๆก็จะ เผ็ดแล้ว เผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่อร่อย เนี่ยมีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ตอนแรกยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ แนะนำนะคะ
คารามูโจ้คืออะไร คาราหมายถึงว่าเผ็ด มูโจ้หมายถึงมาก รวมความหมายแล้วว่า
เผ็ดมาก
หมายถึงว่าคืออร่อยเด็ดเผ็ดโลดนั่นเอง
ใช่เผ็ดมาก นี่นะคะ ส่วนสำหรับคนชอบกินเผ็ดนะคะเอาไปเลยอันนี้คามาจูโร่เขาชอบมากเลยทีเดียว ของไทยนะนี่ของไทยค่ะ อร่อย
มันจูว่ามาจากของญี่ปุ่นใบเฟิร์น
ของนี้แบรนด์ญี่ปุ่นแต่ทำมาจากไทยผลิตที่ประเทศไทย
ภายใต้ลิขสิทธิ์และควบคุมการผลิตโดยบริษัทโคอีเคยะ
ทุกคนสรุปได้ อันดับที่ 1คือ คามาจูโร่ อันดับที่ 2คือ ชินอร่อย อันดับที่ คือ potato chip ของเฮโร่ อันดับที่ 4 คือ Red อันดับที่ 5 คือ Chicken ก็คือ The Real อันดับที่ 6
รู้อยู่แล้วต้องเป็นอันดับที่ 6 มัน
Koreas ไหนพี่บอกอร่อย อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ